สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการสร้างวินัยในตนเองให้กับเด็กปฐมวัย หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีการเกิดวินัยในตนเองของเมาเลอร์แล้ว ที่เมาเลอร์เชื่อว่าเด็กเล็กๆคนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ที่เลี้ยงดู ซึ่งผู้ที่เลี้ยงดูเหล่านั้น อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณน้าคุณอาคุณป้าหรือใครก็ได้ที่เลี้ยงดูเขาที่สามารถให้ความรักความอบอุ่นตอบสนองต่อความต้องการของเขาได้ เช่นเวลาหิวก็มีคนป้อนข้าวป้อนนม หรือว่าเวลาไม่สบายตัวก็มีคนมาคอยดูแล เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ว่าพฤติกรรมของเด็กจะเป็นอย่างไรตามทฤษฎีของเมาเลอร์ค่ะ ครูกิฟคะ ครูกิฟช่วยเล่าพฤติกรรมของน้องแก้มใส
คะ
ว่าพฤติกรรมใดบ้างที่ตรงกับทฤษฎีของเมาเลอร์
ค่ะถ้าจะพูดถึงทฤษฎีของเมาเลอร์ที่ที่เห็นนะนะคะ
ค่ะ
ก็คือโดยปกติเนี่ยอ่าในช่วงเวลากลางวันเนี่ยน้องแก้มใสเนี่ยเขาจะอยู่กับคุณยายกับคุณตาเนาะนะคะส่วนใหญ่พฤติกรรมอย่างที่เกิดไปคราวที่แล้วก็คือเขาก็จะดูพฤติกรรมของทั้งสองท่านเนี้ยนะคะคุณยายทำอะไรวันวันหนึ่งคุณตาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะเห็นว่าเวลาบางทีคำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเลียนแบบบางทีเขาอายุแค่แบบสามขวบแต่คำพูดบางทีเนี่ยเหมือนแบบเด็กโตๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสังเกตว่าเออไอพฤติกรรมเนี้ยเขาเลียนแบบคำพูดมาจากคุณยายนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือเหมือนเขาผูกพันกันแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าคนนี้แหละทำถูกต้องแล้วในความคิดของเขาใช่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะการที่ที่ที่พฤติกรรมเขาว่าว่าเออเด็กจะเลียนแบบในในส่วนของคนที่ใกล้ชิดเนี่ยมันก็มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เช่นแก้มอย่างแก้มใสอย่างเงี้ยเวลาที่คุณยายเขาทำอะไรอ่ะเขาก็จะมานั่งจ้องเช่นทุกวันเนี้ยคุณยายพอตอนคืนคุณยายเขาจะมีอุปกรณ์ของเขาในการเสริมสวยอะนะคะ
ที่สุดแล้ว อืม ค่ะ
มีครีมมีอะไรมีลิปสติกอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบขอแก้มใสทาด้วยเอออยากทาบ้าง
อยากทาบ้างอยากเลียนแบบพฤติกรรม
อยากเลียนแบบอยากทาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคุณยายกินแก้วน้ำแบบนี้แก้มใสอยากมีแก้วน้ำแบบนี้เหมือนคุณยายอาจจะให้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาจะรู้สึกภูมิใจว่ากินแก้วตัวเองอ่ะมันก็กินได้แต่รู้สึกว่ากินแก้วยายจะอร่อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อื ม
ค่ะ
มีไหมคะที่น้องแก้มใสแสดงพฤติกรรมที่เลียนแบบคุณยายเพื่อหวังว่าแบบให้คุณยายรักให้คุณยายชื่นชม
อามีค่ะอย่างเช่นสมมติว่าคุณยายเนี่ยเขาจะคอยเอ่อคอยดูแลเนาะคุณยายเนี่ยคือ
มีไหมคะ
ท่านจะอายุมากแล้ว จะก้มๆเงยๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่แก้มใสเล่นของเล่นเนี่ย คุณยายก็จะลงไปช่วยในการที่จะเก็บเงี้ยก็ไม่ได้ก็จะให้น้องเก็บเอง
อืม
คราวนี้พอแก้มใสเขาเก็บเสร็จอะเขาก็จะรีบวิ่งไปบอกคุณยายอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบแก้มใสเก็บของเล่นแล้วนะคุณยายอะไรเงี้ยแก้มใสเก่งไหมใช่ต้องอยากให้ชมอยากให้ชื่นชมแบบเออดีมากเลยเก่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแก้มใสเป็นเด็กดีคือต้องการแค่สิ่งนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะดูมีความสุขแล้วเขาก็จะภาคภูมิใจในตนเองเงี้ยค่ะ
เหมือนให้คุณยายชม ค่ะแสดงว่าที่ครูกิฟเล่ามาทั้งหมดเนี่ยน้องแก้มใสจะค่อนข้างสนิทกับคุณยายและผูกพันกับคุณยายมาก
ใช
ใช่ไหมคะเพราะคุณยายเป็นคนเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็ก
่ ใช่ค่ะ
แล้วมีพฤติกรรมอะไรบ้างไหมคะที่น้องแก้มใสจะเลียนแบบคุณแม่นี่ครูครูกิฟเลี้ยงน้องเฉพาะตอนเย็นหรือเปล่าคะหลังจากกลับจากที่ทำงาน
ใช่ค่ะก็จะเจอเจอน้องตอนเย็น
อืม
นะคะอ่าสิ่งที่ที่น้องเลียนแบบส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพฤติกรรมโดยทั่วๆไปเช่นอยากทานข้าวเหมือนที่คุณแม่ทานเวลาคุณแม่ทานอะไรเงี้ยคุณแม่ทานอะไรอันนี้คืออะไรอันนี้มีพริกไหมถ้าเราบอกอ่ะมีแก้มใสลองไหมคะไม่เอามันเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเขาก็จะรู้
ใช่คืออยากคืออยากทำเหมือนจะพูดได้ว่าแก้มใสอยากทำเหมือนทุกๆคนที่อยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่รักเขาที่เขารักและผูกพัน
ใช
ใช่ไหมคะน่อกจากคุณแม่แล้วก็คุณยายแล้วแก้มใสยังเลียนแบบพฤติกรรมคนอื่นอีกไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีอ่าจริงๆอ่ะก็จะมีลุงจริงๆเราเราอยู่ครอบครัวใหญ่นิดนึงนะคะ
ในบ้าน ค่ะ
มีคุณลุงด้วยอะไรเงี้ยแก้มใส
ที่คอยช่วยดูแลน้องด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่คือตอนแรกเนี่ย ตอนเกิดมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนอะแต่ว่าแก้มใสอาจจะรู้สึกว่าจะกลัวคุณลุงเหมือนประมาณว่าประหนึ่งว่าคุณลุงจะดุอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอโตขึ้นเหมือนเขาเรียนรู้พฤติกรรมว่าเอ้ยมันไม่ใช่อะไรเงี้ยลุงใจดีลุงตามใจอะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มแบบ อยากทำอยากทำได้บ้างเห็นคุณคุณลุงนั่งทำงานคุณลุงก็จะนั่งทำงานเสร็จก็จะปริ้นเอาเอกสารออกมาใช่ไหมคะตอนแรกเราก็งงเขาก็ทำอะไรอ่ะ
ค่ะ
อ่ะลุงลุงก๊อฟลุงก๊อฟปั๊มให้ใสหน่อยปั๊มให้ใสเราก็งงอะไรคือปั๊มให้ใส คือให้ปริ้น ปริ้นรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะปริ้นรูปมาให้ใช่อยากได้บ้างเอ่อหรือว่าลุงปริ้นงานออกมาปุ๊บเนี่ยให้ใส่ช่วยหยิบไหมคือหยิบไปส่งก็รู้สึกดีแล้วอะเหมือนหยิบจากเครื่องปริ้นไปส่งคุณลุงอะไรอย่างเงี้ย
ปริ้นอ๋อเพราะเห็นลุงทำงาน อืม ค่ะ
ค่ะเขาก็จะดูอย่างเงี้ยแล้วก็เลียนแบบพฤติกรรมของทุกๆคนในบ้านใช
ของทุก อืม
่
ซึ่งเด็กในวัยเนี้ยจริงๆแล้วเขาก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าพฤติกรรมอะไรที่ดีหรือพฤติกรรมอะไรที่ไม่ดีเขาจะเลียนแบบทั้งหมดทั้งพฤติกรรมที่ดีและไม่ดีของคนที่เขารัก
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
และคนที่เขาผูกพัน
ใช่
ใช่ไหมคะอันนี้คุณแม่คุณคุณครูกิฟเนี่ยในฐานะที่เป็นคุณแม่เนี่ยมีวิธีการอย่างไรที่จะสอนน้องว่าสิ่งเนี้ยพฤติกรรมเนี้ยไม่ดีอันเนี้ยดี
ใช่ค่ะ อ่า อันแรกเราใช้เหตุผล
บ้างไหมคะ
นะคะในอ่าเขาเนี่ยอย่างอย่างแก้มใสเนี่ยเข้าโรงเรียนด้วยเขาก็จะมีพฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เขาไปเจอเพื่อนที่โรงเรียนเพื่อนทำแบบนี้แบบนี้เราจะใช้เหตุผลในการอธิบายว่าถ้าทำแบบนี้แล้วหนูจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเช่น
ค่ะ อืม
ถ้าหนูมีของอยู่แล้วหนูไม่แบ่งปันเพื่อนนะลูกต่อไปเนี่ยถ้าหนูไม่รู้จักให้ก่อนก็จะไม่มีใครให้หนูอะไรเงี้ยเราก็จะสอนใช้เหตุใช
อืมนี่คือพฤติกรรมที่โรงเรี่ยน
แล้วเราก็ต้องคือคนในครอบครัวค่ะก็ต้องคุยกันด้วยเพราะเรารู้ว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมที่เป็นแบบอย่างที่ดีทุกคนหรอกแต่เราก็ต้องคอยคุยกันว่าเอ้ยเวลาที่อย่างคุณพ่ออย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นผู้ชายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะพูดแบบห้วนๆตรงๆอ่ะแต่ลูกเราอ่ะเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากฝึกให้เขาแบบเออเป็นเด็กสุภาพพูดคะขาอะไรเงี้ยก็ต้องบอกคุณพ่อว่าเวลาที่พูดกับลูกอ่ะให้คุณพ่อลงลงคะด้วยเพื่อที่ให้เป็นแบบอย่างคุยกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการเลี้ยงเด็กเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของคนคนเดียวมันต้องร่วมกัน
ค่ะ จริงค่ะใช่ค่ะมันเป็นหน้าที่ของทุกคนในบ้าน
ใช
และทุกค่นที่เกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ
ที่จะต้องฝึกวินัยให้กับเด็ก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะและขอบคุณครูกิฟต์นะคะสำหรับข้อคิดดีๆหรือว่าพฤติกรรมดีๆที่ได้นำเสนอว่าพฤติกรรมตรงนี้แหละที่เหมาะกับทฤษฎีการเกิดวินัยของเมาเลอร์ค่ะและนี่คือพฤติกรรมของเด็กนะคะที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีของเมาเลอร์ต่อไปค่ะเรามาเรียนรู้พฤติกรรมอื่นๆของเด็กที่เกี่ยวข้องกับนักทฤษฎีท่านอื่นกันบ้างค่ะ